สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่เป็น ตุ๊กแกครับ ตุ๊กแกอย่างนี้ผมก็ต้องตีตรงทางตุ๊กแกหลวงพ่อครื้นแหละครับวัดสังโฆสิตาราม นะครับ หลวงพ่อครื้นนี่ก็ ถือว่าเป็น พระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะ นะครับ นะครับแล้วก็ท่านก็ เก่งมากเรื่องการสร้างตุ๊กแกนี่ ตุ๊กแกของท่านนี่เป็นเครื่องรางของขลังที่มีอานุภาพเด่นทางด้าน เมตตามหานิยม แขวคาดนะครับ เอ่อเขาเรียกว่านะเรียกทรัพย์อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ทั้งโชคลาภเมตตามหานิยมแคล้วคลาดเรียกทรัพย์ นะครับ เขาบอกถ้าถ้าได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องเนี่ยนะครับจะได้เป็นเศรษฐีแน่นอน นะครับเนาะ ตุ๊กแกพ่อคืนก็ ถามผมผมว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะถือว่าเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่ เขามีพวก เอ่อเกี่ยวกับ ด้านโชคลาภ นะครับเกี่ยวกับด้านโชคลาภ นะครับ นี่ก็ได้มา พร้อมกับ ชุดนี้ครับชุดที่เพิ่งได้มา เมื่อวานเนี่ย นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ชม นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาหรอก นะครับพอได้มาก็อยากจะเอามาให้ชมนะครับแล้วก็เผื่อมีท่านใดสนใจ นะครับเผื่อมีท่านใดสนใจ อยากได้บูชา นะครับสำหรับตุ๊กแกคนนี้เป็นใส่เครื่องรางนะใส่เครื่องราง นะครับก็ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ โทรมาสอบถามได้ ราคาอะไรก็ไม่ได้แรงแล้วครับนะครับผมเปิดพระหลักร้อยหลัก หลักร้อยหลักพัน นะครับเปิดหลักร้อยหลักพันผมไม่ได้เปิดแพงอะไรขนาดนั้น นะครับราคาพระผมจับต้องได้แน่นอนนะครับ สนใจองค์ไหนก็โทรมาสอบถามดู นะครับ ตรงนี้ก็ สวยไหมสวยครับนะครับนี่เป็นตุ๊กแก นะครับเป็นตุ๊กแกพ่อคืน นะครับวัดสังโฆสิตารามนะครับ อ่ะปั้นมือนะครับวันนี้ปั้นมือนะนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันผมมีอะไรมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะนะครับสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ